สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เราไปดูกันว่าคลิป random นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครในเวลานี้นะคะที่เขากำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ มาดูกัน มีไพ่พลังงานหนึ่งถ้วยนะคะสองไม้เท้านะ The Empress ค่ะ10ไม้เท้า แล้วก็ The Magician นะคะ พลังงานตรงนี้มนว่ามันมีในเรื่องของการวางเป้าหมายอะไรบางอย่างเนาะ คนคนนี้นะคะมนว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ตรง type ตรงใจตรงสเปคของชาวธาตุไฟอยู่ด้วยนะ มันเหมือนกับมีพลังงานการเป็น partner มีพลังงานการแบบความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ การเงินการงานหรือในด้านต่างๆ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นมาเนาะ แล้วมันก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม มีความอดทนในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ มีแรงดึงดูดอะมันว่าเขาอาจจะตั้งเป้าหมายในการที่จะ manifest บางเรื่อง แล้วก็อยากจะทำให้มันแบบเป็นจริงได้อย่างที่ตั้งใจนะคะ จะมีโอกาสของแรงดึงดูดบางอย่างที่จะเกิดขึ้นด้วย Six of Coins นะคะ Seven of Cups Temperance ห้าไม้เท้า แล้วก็ Queen of Coins นะ เพราะว่าคนคนนี้น่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับเขาน่าจะมีการมา sharing มุมมองแนวทางอะไรต่างๆนะคะ เป็น choice เป็นโอกาส เป็นตัวเลือก หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสในชีวิตที่เข้ามาแบบหลากหลายเส้นทาง หลากหลาย option นะคะ มันเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีแนวทางในแง่มุมของความรู้สึกว่ามันว่าเขาน่าจะเป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ใน moment ของการจังหวะที่เป็นแบบ Queen of Coins เนี่ยมันว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับมันเป็นความ เป็นคนที่มีความพยายาม มีความสม่ำเสมอกับเรื่องที่เขามุ่งมั่น แล้วก็ ตั้งใจนะคะ คนคนนี้เนี่ยถ้าแนวทางในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมนว่า น่าจะค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลา เป็นคนแบบ มั่นคงในเรื่องของการเงินในระดับหนึ่งนะ เรามองว่าณตอนนี้ในชีวิตของเขาอะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่อยู่อาศัยหรือในสิ่งต่าง ๆ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานเนาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติม 10 ดาบนะคะ มีพลังงาน 5 ดาบ Justice นะคะ 4 เหรียญ แล้วก็ 3 ดาบค่ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะมนว่าอยู่ในจุดของการที่น่าจะผ่านประสบการณ์ ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ ความหนักหน่วงในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์มาเนาะ เพราะว่าเขามองหาความสัมพันธ์ที่แฟร์ที่ยุติธรรมนะคะ แล้วก็ ให้ความรู้สึกว่าไม่ต้องคิดมาก เพราะมนว่าเขาค่อนข้างจะพิจารณาเยอะ โอกาสในการที่แบบจะคิดตัดสินใจอะไรมนว่าเขาค่อนข้างคิดเยอะเป็นพิเศษเลยใน ช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยว่านะคะ คนคนนี้เขามีแนวโน้มในการที่จะ take action มาถึงชาวธาตุไฟอย่างไรบ้างคะ The Lover นะคะ The Tower นะคะ 3 ไม้เท้า 10 ถ้วย แล้วก็ The World นะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมีพลังงานของ The World นะคะ เป็นเรื่องของการงาน การเงิน หลาย ๆ เรื่องที่เรารู้สึกว่า น่าจะมีการ take action เป้าหมายเอาไว้ แล้วคุณน่าจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ด้วยนะคะ บางทีเนี่ยการ take action ของคนคนนี้ในการที่จะเข้ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งมนว่าเหนือความคาดหมาย อาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกของชาวธาตุไฟด้วย หรือรู้สึกว่ามันจะเติมมันจะเต็มอะไรบางอย่าง ให้พลังงานความสุข ให้พลังงานความแบบสุขสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวทางตรงนี้มนว่าไปใน way ของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึก แนวโน้มที่รู้สึกว่ามันมีโอกาสดีๆ จะปรากฏขึ้น มีแนวโน้มของ เรื่องราวที่แบบรู้สึกว่า เป็นอะไรที่มี passion มนว่าเขาก็เข้ามาด้วยการขอโอกาสทางความรัก แต่มนว่าเขารอจังหวะ รอเวลาที่จะเข้ามานะคะ บางคนดีลกับชาวธาตุไฟอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ แต่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็จะตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ความสุข ตอบโจทย์การเติมเต็ม พลังงานมันก็มีความแบบ happy ขึ้นมานะ เราก็รู้สึกว่า เออ น่าจะเป็นแนวทางของการแบบ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกนะคะของชาวธาตุไฟอย่างแน่นอนเลย มนขออนุญาตไปต่อนะคะ ขอไปดูว่า คนคนนี้เนาะ เขาเข้ามามอง เข้ามาส่องคุณทำไมนะคะ ในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ สองดาบสองเหรียญนะคะ สี่ดาบค่ะ Page of Swords แล้วก็อัศวินถือดาบ รูปแบบของการมองการส่องนะคะ การ healing การฟื้นฟูนะคะ การ balance การมีทิศทาง การมีแนวทางหรือโอกาสทางเลือกนะคะ มนว่ามี passion แล้วก็รู้สึกว่า มีความพยายามอะ เขามองว่าเขาอยากดูติดตามวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ มนว่าเขามองคุณเป็นทางเลือกตัวเลือก แล้วก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกมัน balance ขึ้น มันสมดุลลงตัวมากกว่านี้อะ มันเหมือนกับการจัดสรรเวลา การจัดลำดับความสำคัญหรือหลาย ๆ อย่าง คือมองว่ามันมีเรื่องของการ healing ความรู้สึกด้วย มีความรู้สึกว่าบางคนน่ะจะเป็นคนที่เคยพบเคยเจอเป็นพลังงานเดิมๆ เป็นพลังงานเก่าๆได้ด้วยนะคะ แบบการอยากเข้ามามองมาส่องแบบ heal ใจหรืออะไรหลาย ๆ อย่างอะ มันมีเรื่องของการที่จะเคลียร์พลังงานปัญหา อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะ เราขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่า แนวโน้มนะคะใน step ต่อจากนี้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มนขอใช้เป็น Real Talk Tarot นะจ๊ะ ห้าถ้วยนะคะ The Moon Seven of Pentacles King of Wands แล้วก็ Seven of Cups ทิศทางที่ขึ้นมามันว่าคือโอกาสทางความรัก passion นะคะ แล้วก็การ learning มันมีพลังงานของ การที่รู้สึกว่า เสียดายอะไรบางอย่างอะ คือคิดว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ให้โอกาส กันและกันเป็นโอกาสทางความรักนะคะ โอกาสทางความรู้สึก น่าจะมีโมเมนต์ได้เรียนรู้ได้ learning แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างอะมนรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกเหมือนกับ กลัวความผิดพลาด กลัวตัดสินใจไปแล้วแบบจะมาเสียใจทีหลังอะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดเยอะ มันมีความคิดวกคิดวนเป็นพิเศษด้วยนะคะ มีเรื่องราวที่ ดูว่ายังกังวลใจอยู่ ฉะนั้นอาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษา ดูใจแล้วก็เปิดโอกาสในเรื่องของความรักความรู้สึกกันเนาะ ภาพรวมน่าจะมี passion นะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Seven of Wands นะคะ 1 เหรียญ 9 เหรียญ The Lover แล้วก็ 3 ถ้วยค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาคือโอกาสทางความรัก แล้วก็ มีการที่จะหยิบยื่นข้อเสนอทางความรักให้แก่กันและกันนะคะ มีแนวทางที่เรารู้สึกว่าบางคน อาจจะเปิดโอกาสเปิดทางเลือก แล้วก็อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรกัน คือการ treat ตัวเอง การดูแลตัวเอง ให้มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ มีเรื่องของการใส่ความพยายามเข้าไปในจุดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมว่าแนวโน้มคำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากที่จะ แนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ สองเหรียญ 8 เหรียญ 10 ดาบ 4 ถ้วย แล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานมันเหมือนกับการที่มีเรื่องราวของ การ healing การ rebirth การแบบโฟกัสในบางสิ่งบางอย่าง อยากให้คุณแบบว่าปลดล็อกพลังงานตัวเองนะ กับอะไรที่มันหนักหรือว่ามันหน่วงทางความรู้สึก การ balance เรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าทิศทางต่างๆ แนวทางต่างๆ ในจุดที่โฟกัสเนาะ มันมีแง่มุมของการที่คุณน่าจะได้มี โมเมนต์แหละ มนคิดว่าถ้าคุณอยากเปิดใจคุณก็ออกเดทได้ ทำความรู้จักได้ เป็นแบบมีช่วงเวลาที่มันเป็น romantic time ได้ คือลองปรับจูน balance ปรับ priority ในชีวิตนะคะ ปรับการจัดสรรเวลาหรือทำหลายสิ่งหลายอย่างให้มันรู้สึกว่าลงตัวพอดีให้มากยิ่งขึ้น อาจจะโฟกัสให้ถูกจุดอะถ้าเราโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสแต่พลังงานปัญหาลบๆ มันก็อาจจะไม่ก่อเกิดพลังงานที่ดีหรือว่าการสานต่อความสัมพันธ์นะคะ เราขอดูหน่อยว่าในส่วนของลัคนาราศีเนาะจะมีลัคนาหรือว่าราศีอะไรบ้างค่ะ ขออภัยนะเมื่อกี้มนหยิบตัวเลขนะ พฤษภนะ มีน เมถุน แล้วก็กรกฎนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังจอยๆเนาะ อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ